ครับสวัสดีครับ ภาพฟาร์มครับ วันนี้ก็ได้งัวแม่ลูกมาใหม่แล้วครับนี่เพิ่งลงเครื่องครับ แม่ขาวตัวลูกแดงครับ ลูก ได้เครื่องบดด้วยครับ หูดำจิ้มดำแม่นี่ได้เครื่องอมครับ แม่ใหญ่อ่างลางลึกดีนะครับนี่เบิ่งรถครับลูกสาว เค เอฟ หกแปดด้วยครับ หังบ่ได้ใบได้หลอดด้วยครับสามสี่เดือนมันงัวผู้เฒ่างัวบ้านๆฮอครับ เบิ่งครับ ผมว่าหนาเลี้ยงลูกมันงามครับ ลูกก็ประมาณตัวที่สามครับ ครับก็ถือว่าบ่แก่ดอกงัวเขาดอเสื้อ แล้วไปรุ่นเอาตัวอยู่ในซอยอีกครับอาจจะซื้อ สองได้สามได้สี่ครับ เพราะว่า เจ้าของเก่าว่า ทับโค้มโตมาแล้วเดือนกว่าแล้วครับผมก็ว่ามันคือเด้ครับมันเหลี่ยมไหมครับ มันเป็นเหลี่ยมๆไหมครับ เบิ่งเลยครับ แข้งขาดีเล็บดีแล้วครับรับประกันทกถอนครับรับประกัน หมดลูกครับรับประกัน สิบห้าเมื่อครับมันนี่ย้อนแสงข้างนี้ครับ ครับแล้วผมบนให้ครับ รับประกันแม่ โทษ ย้อนแสง แม่สูงอยู่ประมาณ ร้อยสามสิบห้าบวกลบครับเป็นงัวอ่างดีครับอ่างลางอ่างเลือกดีเรื่องดีหนังดี ครับแข้งขาดีเรียบดี หางก็ถือว่า ดีละลงมาหอดเปียรอเล็บน้อยครับถือว่าลามดีอยู่ครับ นั่นละ ได้ผูกไว้ใส่กันไว้ครับลูกมันยามมันไปครับ มันดีแลนลงไปหาหมูของหน้าผมครับผูกไว้ซะกันครับ ว่าได้ถ่ายคลิปไว้กันครับ นั่นละ นมดีแล้วครับเต้านมดีครับ นมซีเลยครับนี่วันบ่มีจริงเลยเบิ่งแล้วครับ เบิ่งครับ วนให้เบิ่งรอบๆครับนี่ตัวเดียวเฮาท้ายตัวเดียวครับได้มา ว่าสิไปเอาอีกสองคม ก็บ่ได้เขาก็ขายก่อนก็เลยเอา นี่ทำนี่ขายทำนี่แหละครับ เปิดราคาไปสองหมื่นหกนี่ครับ แม่ตัวบางใหญ่ครับแม่ อ่างใหญ่เลยหนาเลี้ยงครับง่วงเสียง่วงบ้านเฮาเลี้ยงง่ายนี่กินง่ายกินยาพวดๆครับเบิ่งรวด แม่ขาวให้ลูกแดงครับ ไปรุ่นเอาโตในท้องอีกนะครับเดือนกว่าแล้วต้องคืออยู่ผมว่ามันเหลี่ยมไหม ครับนั่นแหละคือว่าคุ้มครับ นั่นแหละ สองหมื่นหกครับ โตเลยครับ ศูนย์เก้าเจ็ดสองศูนย์เก้าแปดห้าสองแปดครับสุภาพฟาร์มครับ ส่งให้เลยครับมือว่านก็ไปแล้วเมื่อเช้านี่ผมก็กลับมา คู่นั้นก็ไปโคราชครับ แล่นซุมื้อแล่นไกลซุมื้อละครับนี่ นี่กลับมาหาตอนบ่ายนี่ก็เลยมาถ่ายคลิปใหม่อีกนี่ ผมก็ได้มานี่ ลูกสาวงามครับลูกสาวเบิ่งเด้อครับเรางามงามครับ เป็นเลี้ยงเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เลย ได้จิ้มดำหูดำบ่เด้อลูกสาวเบิ่งเลยครับ งามครับลูกเคหกแปด สี่เดือนครับ ผมว่าสุดยอดให้ลูกดีว่าแม่นี่ครับเอาไปเลี้ยงเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ครับ ไปรุ่นเอาตัวในทองอีกครับ นี่ สองหมื่นหกเนี่ยครับถือว่าถือครับ นั่นแหละเบิ่งรวดพุ่นลูกสาว เว้ยครับ เล่าดีตัวครับ แสดงว่าน้ำนมดีแม่นี่ครับ จำราคาที่หนึ่งครับสองหมื่นหกครับต้องให้ฟรีทั่วอีสานครับเปล่าโทษครับ ต้องให้เลยด้วยครับเด้อด่วนๆเลยครับ ครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมคลิปสุภาพฟาร์มครับขอบคุณหลายๆครับ สติบ่ยาวครับ เอาง่ายๆเอาเร็วๆง่ายๆครับมีคู่เดียวครับ เอาขอจบคลิปไปส่ำนี้แหละครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมครับ